DSI อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นรายการว่าเขามีมติว่าคดีนี้มันต้องเป็นคดีพิเศษแล้วใช่ไหม
ค่ะ สรุปว่าในที่ประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองด้านอาชญากรรมพิเศษของ DSI ค่ะ ก็มีการประชุมพิจารณาคดีฮั้วเลือกสว โดยที่ประชุมนะคะก็มีมติเอกฉันท์ว่าคดีนี้เข้าข่ายเป็นคดีพิเศษ เนื่องจากพบพฤติการที่ผิดกฎหมายหลายมาตราค่ะ ได้แก่มาตรา 209 ฐานอ้างยี่ มาตรา 116 ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง มาตรา 77 วงเล็บ 1 แห่งพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 และพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน 2542 ค่ะ โดยคดีนี้นะคะก็ถูกพิจารณาว่ามีผลกระทบเป็นวงกว้าง กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศ และสมควรได้รับการสอบสวนในฐานะคดีพิเศษค่ะ แต่ว่ามติดังกล่าวนะคะ ก็ยังไม่ผูกมัดกับบอร์ดคณะกรรมการคดีพิเศษหรือว่ากคพ.ซึ่งก็จะเป็นผู้ชี้ชะตาว่าคดีฮั้วสวจะถูกรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ โดยจะต้องใช้เสียง 2 ใน 3 ของบอร์ดกคพ.ในการลงมติรับคดีฮั้วสวเป็นคดีพิเศษค่ะ
แนวทางลงมตินะครับออกได้2หน้า หน้าแรกก็คือว่ารับเป็นคดีพิเศษ เท่ากับว่า DSI จะตั้งคณะทำงานพิเศษร่วมกับอัยการเดินหน้าสอบสวนเต็มรูปแบบ ขณะที่อีกหน้าหนึ่งคือว่าไม่รับเป็นคดีพิเศษนะครับ เสนอให้หน่วยงานเกี่ยวข้องดำเนินการแทนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันละกันวันที่ 6 มีนาคมนับถอยหลังอีก ไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะ
ใช่ค่ะ ประเด็นต่อไปนะคะ ต่อเนื่องจากคดีฮั้วสวค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังบทวิเคราะห์จากทางด้านอาจารย์ลอยชุนพงทองนะคะ ซึ่งก็อาจารย์ลอยเนี่ยเป็นนักคณิตศาสตร์แล้วก็นักดาราศาสตร์ค่ะ ออกมาถอดรหัสฮั้วเลือกสว อาจารย์ลอยบอกว่ามันมีทีมสไนเปอร์นะคะ ที่คอยยิงคะแนนตรงให้กับผู้ที่มีการล็อบบี้แล้วก็ล็อกผลเอาไว้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปชมคลิปอาจารย์ลอยค่ะ
พลแม่นปืนของแต่ละกลุ่มเนี่ยมี 18 ในความเป็นจริงถ้าพลแม่นปืนมีขั้นต่ำ 18 เนี่ยคุณคิดว่าจะมี 18 คนอย่างนั้นเหรอ มันน่าจะมี 20 คนเป็นอย่างน้อย เพียงแต่โพยเขาแจกแค่ 18 และสุดท้าย ถ้ากกต.แน่จริง เปิดหีบให้ดูเลย นับแบบถ่ายทอดสดเลย ไม่ต้องตัดสลับกล้องไปมา เอากันให้เห็นชัดๆจะไม่ต้องรอคำสั่งศาลให้เปิดหีบ เปิดเองเลย เพื่อให้ไม่เป็นข้อครหาของมวลมหาประชาชน ถูกไหมครับ?
และโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าด้วยทรัพยากรของ DSI น่าสืบหาไม่ยากหรอก 400 คนจาก 800 คนในรอบบ่าย คนเหล่านี้ต้องเลือกเอาระหว่างจะเป็นพยานหรือเป็นผู้ต้องหา และคดีอ้างยี่ซ่องโจรมันหนักขนาดที่เรียกว่ายึดทรัพย์หมดเลย ถ้าคุณไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบไปโดยง่าย ต้องช่วยกันแชร์เยอะๆ ผมเขียนให้เป็นสีขาว และอีกครึ่งหนึ่งเป็นกลุ่มที่ฮั้ว แต่กลุ่มที่ฮั้วที่ว่านี้จะมีน้ำเงินเข้มเลยอยู่ 18 คน อีก 2 คนเป็นเบี้ยน้ำเงินที่เขาไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังว่าผมคำนวณ 18 มาได้ยังไง และในบรรดา 18 คนนี้มีตัวจริงของแต่ละกลุ่มแค่ 6 คน ตามที่เรารู้กันอยู่ ว่าคะแนน 6 คนที่ได้อันดับ 1-6 นั้นมันกระโดดเป็นพิเศษ ซึ่งผมวงสีเหลืองเอาไว้ 6 คนในแต่ละกลุ่ม แต่การที่จะได้คะแนน 60 คะแนนเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมาจากกลุ่มอื่นๆ 4 กลุ่มถึงจะได้ 60 นี่คือสิ่งที่ผมทำให้คุณเห็นง่ายๆก่อน คือโดยค่าเฉลี่ยแล้วคนหนึ่งได้รับ 15 คะแนนจากแต่ละกลุ่ม บางคนอาจจะได้ 16 บางคนอาจจะได้ 14 คะแนนถึงออกมาไม่เท่ากัน มันจะต้องทำให้เนียนนิดนึง มิฉะนั้นแล้วคะแนนมันจะออกมา 60 เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ถูกไหมครับ ถ้าออกมา 60 เท่ากันหมดทุกคน อันนี้คนก็จับได้แน่ แต่สิ่งที่ผมจับได้ก็คือค่าเฉลี่ยต่างหาก มันออกมา 60 เป๊ะ แต่คนหนึ่งเนี่ยมีโอกาสอุทิศได้แค่ 5 คะแนน มีกระสุนแค่ 5 นัด แต่เป้าอ่ะมันมี 6 เป้า เพราะฉะนั้นมันต้องเอา 15 หาร 5 คูณด้วย 6 แสดงว่ามีคนที่อุทิศตัวส่งกระสุนยิงกระสุนเข้าไปไอ้ 6 คนเนี้ย 18 คน หรือคุณจะคิดแบบง่ายๆก็คือทวนที่ผมคิดเอาไว้แล้วนะว่าเขามี 18 คนในแต่ละกลุ่มที่ล้อมรอบเขาทั้ง 4 กลุ่ม มีคนละ 5 คะแนน คะแนนรวมกันก็ได้ 90 ถูกไหมครับ ที่จะส่งเข้ามาจาก 18 คนเนี้ยไอ้คะแนน 90 ที่ว่านี้มันจะต้องแบ่งเป็น 6 คน ก็เอา 90 หาร 6 ก็ได้ 15 แสดงว่าไอ้การคำนวณที่ว่าแต่ละกลุ่มมี 18 คนนั้นถูกต้อง ก็คือได้รับโพย18 คน แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยจะเอาขั้นต่ำ 18 คนน่ะคุณคิดเหรอว่ามีแค่ 18 คน ไอ้การที่ขั้นต่ำมีกลุ่มละ 18 เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกกลุ่มจะมีแค่ 18 คน บางกลุ่มอาจจะมี 22 คน บางกลุ่มอาจจะมี 20 คนนะ บางกลุ่มอาจจะมี 19 คน และไม่ได้หมายความว่ากลุ่มที่น้อยที่สุดที่เขามีคือ 18 คนนะครับ กลุ่มที่น้อยที่สุดที่เขามีอาจจะมี 20 คนก็ได้ แต่ว่าเขาเอาแค่ 18 คนพอ มิฉะนั้นแล้วมันจะออกมาน่าเกลียดกว่านี้อีก เพียงแต่เขาแจกโพยแค่ 18 เท่านั้นเอง และที่เหลือนั้นทำตัวเสมือนกับเป็นผู้สมัครสวอิสระ คือเลือกเอาคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันไป ไม่ซีเรียสแล้ว เพราะคะแนนของ 18 คนในโพยเนี่ยส่งเข้าไปสายละ 90 คะแนน เอาไปหาร 6 แล้วเหลือสายละ 15 คะแนน รวมกัน 4 สายก็ 60 คะแนน ตามเป้า 6 คนของแต่ละสายได้เป็นสวชัวร์ 100% พลแม่นปืนของแต่ละกลุ่มเนี่ยมี 18 ในความเป็นจริงถ้าพลแม่นปืนมีขั้นต่ำ 18 เนี่ยคุณคิดว่าจะมี 18 คนอย่างนั้นเหรอ มันน่าจะมี 20 คนเป็นอย่างน้อย เพียงแต่โพยเขาแจกแค่ 18 สมมุติว่าผมตีขั้นต่ำว่าเข้ามาตอนบ่ายเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วกลุ่มละ 20 คน แล้วคุณคิดว่าคนที่มาตอนเช้าคนที่กาให้คนอื่นแล้วกลับบ้านเลย มันก็มีถูกไหม ผมก็ทำตารางแบบเดียวกัน คุณดูที่คอลัมน์แรกก็คือเป็นกลุ่มจากกลุ่มที่ 1 ถึงกลุ่มที่ 20 แล้วผมก็ไล่เรียงตามลำดับจากคนที่ได้คะแนนมากที่สุด เรียกว่าอันดับ 1 แล้วก็ไล่ไปจนถึงอันดับที่สอบได้คะแนนที่ 40 แต่เชื่อว่าน่าจะมาประมาณ 22 คนของแต่ละกลุ่ม ก็คือตัวเลขที่คุณเห็นสีน้ำเงินเนี่ย ผมเชื่อว่ากลุ่มนี้นี่แหละที่เป็นกลุ่มฮั้ว แต่ขอประเมินขั้นต่ำก่อน เอาแค่ 20 คนก็พอ ในรอบเช้าเนี่ย ค่าเฉลี่ยของแต่ละแถว แต่ละแถวนี่ก็คือแต่ละกลุ่มวิชาชีพ ถ้าคุณรวมคะแนนของแต่ละแถวและเอามาเฉลี่ยกันเนี่ยนะ จะพบว่ามันได้ 542 คะแนนต่อกลุ่ม แต่คนหนึ่งคนมี 10 คะแนน เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา 10 ไปหาร โดยเฉลี่ยแล้วเขาต้องใช้คน 54.2 คนต่อกลุ่ม เอา 20 ไปคูณก็ได้ 1,084 คน ก็ตีไป 1,100 คน ในขบวนการนี้ แต่นี่คือขั้นต่ำ ผมจะประเมินตามจริง ไม่ได้บอกว่าขั้นสูงนะ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันจะต้องมีคนเบี้ยว คนที่งี่เง่ากาบัตรเสีย และไม่ได้ดูถูกการศึกษานะบางคนเนี่ยไม่รู้จบอะไรมา กาเบอร์ซ้ำเนี่ยก็กลายเป็นบัตรเสียละผมตีไป22คน เมื่อทำตารางมาถึง22และมาหาค่าเฉลี่ยแบบเดียวกันคะแนนรวมของทีมเนี่ยมันก็จะ584คะแนนแต่1คนมี10คะแนนก็เอา10หาร เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วทุกกลุ่มเขามีคนอยู่ในนั้น 58.4 คน เอา20คูณเข้าไปก็ 1,170 คนในขบวนการนี้ เอาละครับนั่นก็คือมุมมองผลการคำนวณเชิงคณิตศาสตร์ในความเป็นจริงนั้นจะต้องดูหลักฐานอื่นๆประกอบ ว่ามันสมเหตุสมผลไหมมีรถเข้าออกอย่างไร มีพยานบุคคลที่ชี้ชัดได้แค่ไหน และสุดท้าย ถ้ากกต.แน่จริงเปิดหีบให้ดูเลยนับแบบถ่ายทอดสดเลย ไม่ต้องตัดสลับกล้องไปมาเอากันให้เห็นชัดๆจะๆและรายชื่อของผู้ที่ผ่านเข้ารอบมาในตอนบ่ายเนี่ยคนที่สอบได้ที่1ถึงที่22ไม่ต้องรอคำสั่งศาลให้เปิดหีบเปิดเองเลย เพื่อให้ไม่เป็นข้อครหาของมวลมหาประชาชนถูกไหมครับ และโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าด้วยทรัพยากรของ DSI น่าสืบหาไม่ยากหรอก400 คนจาก800 คนในรอบบ่าย คนเหล่านี้ต้องเลือกเอาระหว่างจะเป็นพยานหรือเป็นผู้ต้องหา และคดีอั้งยี่ซ่องโจรมันหนักขนาดที่เรียกว่ายึดทรัพย์หมดเลย ถ้าคุณไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบไปโดยง่ายต้องช่วยกันแชร์เยอะๆขอขอบพระคุณที่ติดตาม
สรุปนะคะทางด้านอาจารย์ลอยค่ะก็ออกมาวิเคราะห์ว่าขบวนการฮั้วเลือกสวใช้เครือข่าย 18-22 คนต่อกลุ่มทำหน้าที่เป็นมือปืนสไนเปอร์นะคะหรือว่าพลแม่นปืนให้กับ 6 ตัวจริงในแต่ละสายทำให้ได้คะแนนเต็มทั้งหมด 60 คะแนนล็อกผลให้ชนะ 100% ค่ะโดยอาจารย์ลอยนะคะก็เสนอว่าหากกต.ต้องการพิสูจน์ความโปร่งใสควรที่จะเปิดหีบเลือกตั้งทันทีแล้วก็มีการเปิดหีบแบบถ่ายทอดสดไม่ตัดสลับกล้องค่ะ
อ่ะมีทีมสไนเปอร์ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็กกตเขาจะเปิดไหมเนี่ย
นั่นสิค่ะ
ดูทรงไม่น่าเปิดหรอกเพราะว่าเขาปิดกั้นการสื่อสารทุกรูปแบบ
<laughs> ใช่ค่ะ
เขาอยากสื่อสารเขาจะออกเป็นเอกสารออกมาเป็นแผ่นๆนะครับ
ค่ะ